สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC เช้าวันนี้วันที่ 2 เดือน 4 2565 ก็ มาพูดคุยกันหลังหวยออกนะครับ หลังหวยออกก็ขอแสดงความดีใจนะครับ กับคนที่ถูกหวยนะครับผม ใครที่จับเป็นจับถูกนะครับ ก็จะได้ 3 ตัวบนนะครับ 3 ตัวบน ก็จะเข้าตัวนี้เลยนะครับ หางนี้เลยนะครับ 168 นะครับ ที่ผม ดึงเลขที่ติด 5 1 5 7 8 นะครับ ที่หาจะดึงเฉพาะ หางที่ติด 578 มาให้นะครับ 578 ก็ จะเข้าหางนี้นะครับ 168 แต่ชุดเน้น 5 หาง 6 หางไม่เข้านะครับ ไม่เข้าก็ เชื่อเลขดับนะครับ เชื่อเลขดับของสองเจ้านะครับ ของสองเจ้านะครับผม เขาให้ดับไว้อยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับผม เจ้านี้นะครับผมเจ้านี้ดับดีครับ ดับดีเดินยาวนะครับ ผมก็ติดตามอยู่นะครับผม หางที่มีติด1ติด6ผมตัดทิ้งนะครับ ถึงจะมี8ถ้า1ดับจริง มันก็ไม่มีความหมายนะครับ มันก็ไม่มีความหมาย แล้วก็เจ้านี้นะครับ ผมเจ้านี้ ที่ผมเคยลงให้เพื่อนๆดูนะครับ มี6นะครับ ดับ6บนนะครับ แล้วก็เจ้านี้1บนนะครับ เป็นสูตรทั้ง2สูตรที่เดินดีนะครับ หางไหนที่มันติด16ผมก็เลยตัดทิ้งนะครับ ก็ พลาดโอกาสไปนะครับผม แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อเลขดับนะครับ ไม่เชื่อเลขดับ นะครับผมก็จะได้168นะครับผม168ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็งวดที่100นะครับ งวดที่99หลุดไปก็กลับมาเดินต่อนะครับ เลขดับแต้ม รวม3ตัวบนนะครับ หลายๆสูตรดับผ่านเดินดีนะครับ งวดนี้ดับผ่าน ไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นสูตรอะไรก็ผ่านเยอะนะครับ งวดนี้ อันนี้ที่ผมลงให้เพื่อนๆคงจำได้นะครับ เด่นที่เลข1นะครับ ก็จะมี168นะครับ168ถ้าเพื่อนๆจับชุดนี้นะครับ ไม่หลายหางนะครับ แล้วก็ตัดหางที่ไม่มี578ออกนะครับ ไม่มี578ออกก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะเหลือนี้1หางนะครับ ตัดนี้ออกนะครับ แล้วก็ตัด นี้ออก ตัดนี้ออก ก็เหลือไม่กี่หางนะครับผมเหลือไม่กี่หางก็จะเข้าอยู่ที่ 168 861นะครับเข้าตัวกลับนะครับผม อันนี้เด่นบนนะครับเด่นบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับล่างนะครับถ้าลงล่างถือว่าผิด ก็ยัง1ยังไปล่างอยู่นะครับผมแต่ก็จะได้1กับ6นะครับงวดนี้1กับ6นะครับผม แต่ในเฟซในกลุ่มหวยต่างๆเขาถามหาชนแล้วไม่หนีกันเยอะนะครับ ก็ สำหรับงวดนี้ก็ ชนแล้วไม่หนีไม่เข้านะครับชนแล้วไม่มาครับผมหนีไปซะอย่างนั้นนะครับผม ก็สร้างความผิดหวังให้ใครต่อใครหลายๆคนนะครับผม ก็เขาถามหากันเยอะนะครับชนแล้วไม่หนี มันหนีไปซะแล้วนะครับผมก็ ทำตามสูตรนะครับทำตามสูตรมันไม่มาให้นะครับแต่สูตรนี้ก็มาให้2ตัวนะครับ ก็คือ1กับ6นะครับสูตรนี้บนคือบนนะครับสูตรนี้ อันนี้ก็ลงให้เป็นงวดที่4นะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ลงให้เป็นงวดที่4 0ก็ไปเข้าที่ล่างนะครับ6กับ8ไปเข้าที่บนนะครับเพื่อนๆคงจำกันได้นะครับผมเคยลงให้ นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องหวยหรือว่าช่อง YouTube ผมก็ลงให้นะครับสูตรนี้ อันนี้เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับเพื่อนๆคงจำกันได้ผมเอา2สูตรมาแมทกันนะครับ จำกันได้ไหมครับ ผมชี้ให้เห็นนะครับเลขเด่นชนกันที่0กับ8นะครับ0กับ8 8ก็มาจริงครับมาบน0ก็มาล่างนะครับ เห็นไหมครับก็จะได้1001นะครับผม แล้วก็1881บนนะครับ สำหรับสูตรนี้งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม สำหรับล่างก็ เลขดับล่างนะครับก็ลงให้เป็นงวดแรก สถิติย้อนหลัง11งวดผ่านฉลุยผ่านตลอดนะครับ เอามาใช้งานจริงหลุดนะครับจะเป็นสูตรไหนค่อยไปดูกันนะครับผม อันนี้ดับบนนะครับดับบนก็ กี่หางนะก็ดับผ่านนะครับเพราะว่า2ตัวบนมันออก18นะครับ มี16มี17แต่ไม่มี18นะครับผมก็สูตรนี้ดับผ่านนะครับผมดับบน อันนี้ดับแต้มรวม2ตัวล่างก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับ2ตัวล่างออก10นะครับผม อันนี้ครับดับล่างนะครับเห็นไหมครับที่ผมไม่มั่นใจนะครับ01 05 03นะครับแล้วก็28 47 88นะครับที่ผมไม่มั่นใจ กลัวจะหลุดนะครับมันก็หลุด0110จริงๆนะครับผม ที่ผมให้เน้นก็คือสีแดงนะครับดับล่างชุดนี้คือสีแดงนะครับก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับผมก็เคยบอกนะครับว่า อันนี้ก็ให้ระวังครับกลัวหลุดมากๆเลยครับมันชนน้อยสูตรนะครับมันชนน้อยสูตรมันก็หลุด0110จริงๆนะครับผม อันนี้ก็คือล่างเท่านั้นนะครับ ล่างเท่านั้นถ้าขึ้นบนถือว่าผิดนะครับ ก็เข้าล่าง 1001 นะครับ เข้าล่าง 1001 8 ก็เสลนไปบนนะครับสำหรับ 8 ตัวนี้ก็ไปนั่งแป้นอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับ แม่สูตรผมก็บอกอยู่นะครับว่า มันมีโอกาสไปบนได้เหมือนกันนะครับ แม่สูตรผมก็ลงให้นะครับ จะหลักการวิธีคิดคำนวณแบบไหนเพื่อนๆก็ไปไล่ดูย้อนหลังกันเอาเองนะครับผม ถ้ามาบนแล้วมา2ตัวนะครับ มันก็มา18จริงๆนะครับผม ก็มาดูสูตรนี้นะครับ มาดูสูตรนี้ คำนวณได้019นะครับ019เด่นบนนะครับ สูตรนี้เด่นบน1ก็ไปที่ หลัก10บนนะครับ ไปที่หลัก10บนบังเอิญนะครับ มันมาชนกับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้เด่นบนเด่นล่างครับ ได้901นะครับ เด่นบนเด่นล่างนะครับ1ก็ไปบนจริงนะครับ แล้วก็0110ก็ไปล่างจริงนะครับสองสูตรนี้ หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ได้เลขเหมือนกันนะครับผมได้เลขเหมือนกันมันก็มาจริงครับ1001นะครับผม ก็ทักทายกันหลังหวยออกนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ถูกหวยโรยเบอร์กันนะครับผม สำหรับสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่เข้าเราผมก็จะทยอยลงให้ทีละสูตรละสูตรนะครับ ผมจะทยอยลงให้นะครับ เพื่อนๆอยากได้สูตรไหนก่อนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์มีให้คอมเมนต์นะครับผม อยากได้สูตรไหนก่อนก็คอมเมนต์กันเข้ามาขอกันเข้ามานะครับ ผมจะทยอยลงให้สูตรไหนที่หลุดเราก็พักเบรกเอาไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือมาเรียกน้ำย่อยนะครับ มาเรียกน้ำย่อยหลังจากหวยออกไปแล้วนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งปิ้งปิ้งเอาไว้ด้วย ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ก็ คำเตือนนะครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำ ให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับ สูตรก็คือสูตร เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาเท่านั้น นะครับผมก็เตือนกันทุกคลิปนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เห็นไหมครับ ดับล่าง 11 งวดติดๆมาใช้งานจริงก็หลุดไปนะครับผม มันเป็นตัวอย่างให้เรียนรู้นะครับว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ เป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ ผมก็มีหน้าที่ หาข้อมูลหาสูตรนำเสนอเพื่อนๆนะครับ สูตรไหนที่ ทำย้อนหลังแล้วมันเดินดีก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ วางเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งกันนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ